เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ก็คือหลังจากที่มีการร้องร้องมาเรื่องเกี่ยวกับว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่งนะคะทำพฤติกรรมแบบเล่นเล่นกับแมวแบบค่อนข้างรุนแรงมากโดยการใช้เชือกรัดคอแล้วก็ลากจนกระทั่งเป็นแผลตามตัวและขาหักก็มีนะคะแล้วล่าสุดนี้ก็สองตัวนะคะซึ่งผู้ร้องได้เอาเข้าโรงพยาบาลหนึ่งตัวส่วนอีกตัวหนึ่งเอากลับบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยร้องขอให้ทางเดอะโฮปสงขลาลงพื้นที่แต่ด้วยความที่เขาไม่ได้ให้ให้ข้อมูลอะไรที่มากนะคะจึงทำให้เราต้องลงไปหาข้อมูลด้วยตนเองนะคะพอหลังจากที่ลงไปในในตลาดนัดนั้นแล้วก็พบว่ามันมีความเป็นจริงทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็พูดเหมือนเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่กล้าแสดงออกเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นตอนหลังจากนั้นเราก็ได้ไปแจ้งความที่สภ.หาดใหญ่บันทึกประจำวันไว้ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะเพื่อเชิญฝ่ายสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่นะคะแล้วก็เอาคณะทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการทั้งหมดรวมปศุสัตว์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่นะคะพอหลังจากลงพื้นที่แล้วก็จะมีการเตรียมเอกสารต่างๆที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องกฎหมายให้กับประชาชนในพื้นที่พร้อมกับเด็กๆได้รับทราบนะคะก็มีพระพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์หนึ่งฉบับพร้อมกับกฎหมายที่ผู้ใหญ่ต้องรับผิดชอบแทนเด็กเมื่อเด็กยังไม่พ้นพ้น ภาวะที่ดูแลตัวเองได้นะคะถ้าเด็กทำผิดพ่อแม่ต้องรับผิดชอบนะคะแล้วก็มีการที่มีคนให้มอบเงิน สามพัน บาทหากพบว่าหลังจากนี้ไปนะคะถ้าพบว่ามีคลิปหลักฐานที่มีการทารุณกรรมไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กสามารถส่งมาให้ทางองค์กรจัดสวัสดิภาพเดอะโฮปสงขลาหรือว่าสภ.หาดใหญ่ก็สามารถทำได้รับเงินรางวัลด้วยนะคะในการช่วยสอดช่วยสอดส่องดูตรงนี้ให้นะคะกิจกรรมที่เราลงพื้นที่ไปก็ส่วนใหญ่เราจะเน้นไปที่เด็ก เพราะเด็กยังขาดความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมเห็นได้อย่างชัดเจนเพราะจากการสอบถามมาเด็กรู้แต่เพียงว่าเออถ้าทำอย่างนี้จะบาปแต่แต่ถามว่าพอรู้กฎหมายบ้างไหมคะว่าประเทศเรามีกฎหมายคุ้มครองสัตว์นะเขาจะบอกว่าเขาไม่ทราบนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะไปอธิบายเรื่องกฎหมายง่ายๆให้เด็กเข้าใจและร่วมทำกิจกรรมร่วมกันและมีของรางวัลให้กับเด็กเมื่อเด็กตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะก็จะมีเกมมีขนมมีของเล่นนะคะเพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีให้กับเด็กและหลังจากนั้นแล้วเราเดอะโฮปสงขลาจะคอยติดตามพฤติกรรมน้องๆไปต่อนะคะและในส่วนของป้ายเราก็เอาป้ายป้องปรามไปติดรวมทั้งหมดห้าป้ายนะคะป้ายที่ที่เกี่ยวกับกฎหมายทารุณกรรมสัตว์สามป้ายนะคะติดรอบของตลาดนัดนะคะส่วนอีกสองป้ายเป็นป้ายห้ามให้เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะนำแมวหรือสัตว์เลี้ยงในพื้นที่ดังกล่าวออกนอกพื้นที่โดยเด็ดขาดและห้ามเล่นถ้าหากว่าเล่นแล้วมีพฤติกรรมที่รุนแรงให้แจ้งทางสภ.หาดใหญ่หรือไม่เดอะโฮปสงขลาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะซึ่งตรงนี้จะคิดว่า ทำให้ประชาชนทุกคนได้รู้กฎหมาย เพราะทุกคนจะได้เอกสารที่เราแจกก็คือพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมทุกคนจะได้หมดนะคะ และน้องๆทุกคนตอบคำถามได้ หลังจากที่เราสอบถาม ป้ายให้อ่านอ่านเสร็จแล้วถามว่าไหนอธิบายสิมีโทษจำคุกกี่ปี ปรับเท่าไหร่ และถ้าลูกทำจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนบอกได้ว่าพ่อแม่รับผิดชอบนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ ปัญหาของพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมเนี่ยที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยคือยังไปไม่ถึงทุกวัยของเด็กนะคะ โดยเฉพาะเด็ก เรายังเข้าไปไม่ถึงนะคะเพิ่งเพิ่งตอนนี้กฎหมายเนี่ยเพิ่งมาทำให้คนรู้จักได้ประมาณ สิบเอ็ด ปี ซึ่งน้องๆเพิ่งเกิด เพราะฉะนั้นเราควรที่จะให้ทางโรงเรียนเนี่ยค่ะอยากเสนอให้ทางโรงเรียนนำกฎหมายเนี่ยมาพูดให้เด็กๆฟัง หรือว่าถ้าอยากให้ทาง The Hope สงขลาซึ่งเป็นองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์ และมีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์กฎหมายด้วยนะคะ เชิญทาง The Hope สงขลาลงพื้นที่ในโรงเรียนเพื่อไปทำกิจกรรมกับน้องๆได้นะคะ สามารถติดต่อมาได้ในเพจ The Hope สงขลาได้เรายินดีนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดกฎไม่ให้เกิดการทารุณกรรมต่อสัตว์ แล้วกฎหมายก็จะไปถึงเด็กๆ และพ่อแม่ของเด็กนะคะ
อืม ทุ่มทุกวัน และไม่ออก
นี่คือแมวส่วนหนึ่งนะคะในตลาดที่แอบอยู่ แล้วก็มีแม่ค้าเมตตาให้อาหาร แล้วก็นี่คือลูกของเขา นะคะ แล้วก็แมวตัวอื่นก็กระจัดกระจายหนีไป ไม่ทราบว่าไปอยู่จุดไหนบ้าง
<laughs> ห้ามฆ่าสัตว์
นะคะพ่อแม่ต้องรับโทษแทนแล้วต่อไปถ้าลูกโตขึ้น
ห้ามฆ่าสัตว์
นะคะสองปีแล้วก็ปรับหนึ่งหมื่นบาทด้วย
ห้ามแกล้งสัตว์เลี้ยงทุกชนิดนะลูก สัตว์ทุกชนิดเขารักชีวิต
นะครับเพราะฉะนั้นเห็นยังกฎหมายเขียนไว้แล้ว
พอพบกันนะพอไหม
อ่านไหนอ่านดังๆสิ
เดี๋ยวเธอเห็นลูกเรา ทำลายสัตว์เลี้ยง
ห้ามฆ่าสัตว์แล้วก็ห้ามทำลายจิตใจสัตว์ ห้ามห้ามทำให้เขาเจ็บเข้าใจไหมคะ แล้วก็ถ้าใครพบเห็นลูกรู้ไหมนี่คืออะไร ถ้าลูกทำอะไรผิดลูกรักพ่อแม่ไหมพ่อแม่ต้องรับโทษแทน อ่านเลยค่ะหยิบไปเลยพ่อแม่ต้องรับโทษแทน นะคะแล้วถ้าพบเห็นว่ามีใครทำร้ายทำไม แจ้งมาเลย แจ้งมาเบอร์โทรบอกแล้วติดไว้แล้วนะ เข้าใจไหมคะเก่งมากเลย
อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ
เข้ามาอย่าอย่าทำแตกแนว
เข้ามาค่ะเข้ามาค่ะ
ถึงหน้าตาหล่อสู้ที่หน้าก็เข้ามาก่อน
<laughs>
มาทำงานให้สนุกกันครับ
ค่ะได้ค่ะมีความสุขค่ะเพราะเขาได้รู้กฎหมายกันนะคะ
มีประโยชน์ด้วย
มีประโยชน์นะคะเป็นการทำด้วยความสามัคคีกันเราไม่ได้มาทำให้เขาโกรธเคืองอะไรกันนะคะเพราะเราเข้าใจกันนะคะ สี่หมื่นลูก
รอดจัง
ถ้าสมมติว่าแมวตายหมาตายที่เราเอาไปทำร้ายไปจับเขาเจ็บโดนอะไรอีกจำคุกไหมจำคุกจำคุกกี่ปี จำคุกกี่ปีสองปีสองปีเก่งมากเอาเลยนี่ตอบสองปี
พี่บีพี่บี
ใครตอบอีกมาเร็วเด็กๆมาเด็กๆมา มาเอามาเอา
โรบิกโรบิก
เอาใครจะเอาของเล่นอ่ะไม่เอาเหรอลูกของเล่น
ผมจะเอาของเล่น
ต้องหนึ่งอ่ะ อ๋อนี่เขาบอกพ่อแม่โดนจับแทนถูกต้องค่ะลูก แล้วใครตอบอีกเอาใครไม่รู้วิ่งไปอ่านวิ่งไปอ่านโดนอะไรโดนอะไร
พ่อถูกจับ
ไม่ใช่ถ้าคนที่เคยช่วยเหลือกัน เหมือนเหมือนเราศึกษาเนี่ยเราศึกษา มาก บอกให้เลยค่ะไม่เคยมีแมวที่ไหน เดี๋ยวช่วงนี้เห็นแมวเยอะพอหน้าฝน เพราะอะไรรู้ไหมคะติดไข้หัดลำไส้อักเสบตายหมดทั้งคอก
คือความคือความเข้าใจของชาวบ้านที่ คือบางครั้งการตรวจสอบเรื่อง ที่ที่สาธารณะ เรื่องลูกอะไรที่จะมาเทศได้ การหวยโยมมานี่จะสามารถสร้างที่กันให้ก็คือ
ไม่มีค่ะ นโยบายของพื้นที่ไม่มีศูนย์
พอพอเราตอบว่าไม่มี
เขาคือการทำหมัน โอ้ไม่เป็นไรค่ะเขาต่อต้านไปเลยเพราะว่าที่ผ่านมาลงพื้นที่ทุกที่เราเราต่อต้านเท่านั้นแต่เราใช้เหตุผลในการพูดเพราะหนึ่งศูนย์พักพิงมีเฉพาะที่หมาหมาของเทศบาลนครหาดใหญ่และจับได้แค่สามกรณี